สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดเราไม่หยุดที่จะรับส่งพลังงานดีๆต่อกันนะคะเราเข้าเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ เดือนสุดท้ายของครึ่งแรกของปีเนาะนะคะ ก็เดือนนี้เราก็ได้แสดงความยินดีกับจังหวัดน้องใหม่คือจังหวัดหนองคายนะคะ ดรไอวานไมส์เนอร์กล่าวเสมอค่ะ Whenever a chapter is launched, a lot of opportunities will be created and a lot of S M Es will be saved. นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิด chapter เราจะมีโอกาสเยอะแยะมากมายสำหรับผู้ประกอบการในการพัฒนาตัวเองและเติบโตไปด้วยกันนะก็ขอแสดงความยินดีกับ บี เอ็น ไอ Iris หนองคายอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาละค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าสู่ บี เอ็น ไอ Business Booster Series กันในวันนี้เลยดีกว่านะคะอ่าหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นตอนจะใช้ว่าตอนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วก็ไม่เชิงนะสัปดาห์ที่แล้วเราเกริ่นให้ฟังเรื่องของปรัชญา Stoic นะซึ่งตอนนี้ใครไม่รู้ว่าปรัชญา Stoic คืออะไรต้องเรียกว่าเชยแล้วนะคะต้องไปติดตามเพราะตอนนี้เป็นกระแสที่ค่อนข้างเยอะมากทีเดียวนะคะวันนี้ค่ะหยิบหนังสือเล่มนี้มาฝากกันค่ะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวันด้วยปรัชญากรีกโบราณสไลด์ถัดไปค่ะพี่ปิง นะคะ Stoic คืออะไรหลายท่านอาจจะยังสงสัยว่า Stoic คืออะไรนะปรัชญา Stoic นะคือปรัชญาที่ให้ผู้เรียนมุ่งสู่การเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองโดยเน้นไปที่ความแข็งแกร่งภายในจิตใจและมุมมองต่อสิ่งต่างๆและการควบคุมตัวเองของมนุษย์นะคะสุดท้ายแล้วเราไม่ได้แข่งขันกับใครเราแข่งขันกับตัวเองในเวอร์ชันเมื่อวานนี้ในเวอร์ชันปีที่แล้วในเวอร์ชันสองปีที่แล้วนั่นเองนะคะ อันนี้คือปรัชญานักปรัชญากรีกโบราณเขาบอกว่า it is not what happened to you but how you react to it that matters มันไม่ใช่สิ่งอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณหรอกค่ะที่มันมีความสำคัญแต่คุณมี reaction คุณมีปฏิกิริยาอะไรกับสิ่งสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณต่างหากที่สำคัญมากที่สุดนะคะนั่นคือแก่นและแง่คิดของปรัชญา Stoic นั่นเองนะคะทำไมปรัชญา Stoic จึงได้รับความนิยมจริงๆแล้วเมื่ออ่านไปปรัชญา Stoic มีความคล้ายคลึงกับปรัชญาทางศาสนาพุทธเยอะมากๆทีเดียวนะคะแก่นของเขาคือชีวิตคือความไม่แน่นอนเราจึงต้องเตรียมตัวและที่สำคัญเตรียมใจค่ะนะ Stoic เนี่ยเตือนให้เราดีลกับประสบการณ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างมีวุฒิภาวะด้วยจิตใจที่สงบและเยือกเย็นที่สุด แก่นของมันก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ในมันไม่ใช่เหตุการณ์ในตัวของมันเองแต่มันเป็นวิธีตอบสนองของเราต่างหากนะต่อเหตุการณ์นั้นๆที่สำคัญที่สุดนะคะปรัชญา Stoic ประกอบด้วยองค์ประกอบสามเรื่องด้วยกันคือหนึ่งการทุ่มเทในแบบที่เราจะไม่เสียใจภายหวังภายหลังเราจะไม่พูดว่ารู้งี้ทำงี้ดีกว่ารู้งี้อย่างนี้ดีกว่าอันนั้นแปลว่าเราไม่ได้เตรียมพร้อมสองค่ะสนใจสิ่งที่คุณควบคุมได้อะไรที่ควบคุมไม่ได้ไม่ต้องไปสนใจ focus on สิ่งที่คุณ ควบคุมได้เท่านั้นมันจึงจะเกิดผลลัพธ์ สามค่ะ รับผิดชอบชะตาชีวิตของตัวเอง อย่าโทษลมโทษฟ้าโทษฝน เพราะถ้าคุณเตรียมพร้อมอย่างดีที่สุด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณ คุณจะรับมือมันได้ แต่คนส่วนใหญ่ไม่เป็นอย่างนั้น เพราะไม่ได้ทำใจและไม่ได้เตรียมตัวมา นั่นคือแก่นของแง่คิด สโตอิกนะ ใครชอบแล้ว คีย์เลขหนึ่งเข้ามาใน chat box เลยนะ คีย์เลขหนึ่งเข้ามาใน chat box เลยค่ะ วันนี้ค่ะ มีปรัชญาสโตอิกมาแบ่งกันหกข้อด้วยกันนะคะ หกข้อเริ่มจากข้อแรกเลยค่ะ เขาบอกว่า ปัญญาค่ะ wisdom นะคะ wisdom understanding the nature of the world and our place in it นะ um, in, um, involve seeking truth, cultivating knowledge and make reasonable decision นะคะทำอย่างไรให้เกิดปัญญานะ เพื่อเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดอะไรขึ้น เรามีสติปัญญามันจะเกิด แล้วปัญญามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ปัญญาจะเกิดขึ้นได้จากการที่เราหมั่นหาความรู้และเข้าใจโลกในแบบที่มันควรจำเป็น เพื่อที่เราจะสามารถตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลที่สุดนะคะ นั่นก็คือการเรียนรู้นั่นเอง lifelong learning ของ บี เอ็น ไอ ทุกๆวันนะ และขอบคุณทุกท่านที่จัดเวลาเข้ามาในเช้าวันจันทร์นี้ถึงจะเป็นวันหยุด lifelong learning ค่ะ คุณเข้ามาเรียนรู้วันนี้เชื่อแน่ว่าคุณจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆกลับไปแน่นอน นี่แหละค่ะ มันจะเป็นตัวเชื่อมที่ทำให้เราเกิดปัญญาในสมองของเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการใช้ความรู้เหล่านั้นนะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้หรือที่เราสะสมเอาไว้ มันก็จะประกอบร่างขึ้นมาให้กับเรานั่นเองนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างที่อยากจะเล่าให้ฟังมากๆเลย แอล ที Member Forum ของเราในเดือนมิถุนายนมีชื่อตอนว่า Master Connector and Go Club ใช่ไหมคะ เรามาฟังกันค่ะว่าสมาชิกเหล่านั้นที่เขาสปอนที่เขาสมาสปอนเซอร์ทีมของเขานะคะ สามสิบ สี่สิบ หกสิบ คนเขามีแง่คิดอย่างไรและเขาก้าวข้ามนะคะ mindset ตรงนั้นอย่างไรจึงสร้างทีมได้อย่างเข้มแข็ง สมาชิกหลายคนบอกว่ายังติดไม่รู้ว่าจะเชิญแขกอย่างไร มาฟังกันค่ะนะคะ บางครั้งถ้าเรามาฟังและเราแง่คิดจากคนอื่นที่เขาทำและเขาสำเร็จ wisdom และปัญญามันจะเกิด นั่นคือข้อแรกค่ะ เราสามารถเรียนรู้เรียนรัดได้จากการหาข้อมูลให้มากๆ แล้วปัญญามันจะเกิด เมื่อเรามีปัญญานะคะ แล้วเราแก้ปัญหาด้วยสติ เราก็จะได้ผลลัพธ์ดีๆนั่นเองนะคะ ใครชอบข้อนี้คีย์เลขหนึ่งเข้ามาใน chat box เลยค่ะ คีย์เลขหนึ่งเข้ามาใน chat box เลยนะคะ แต่ไม่ใช่ขีดที่หน้าจอนะคะ หน้าจอตอนนี้เละไปหมดแล้วนะคะะข้อที่สองค่ะ คือ courage ค่ะนะคะ ปรัชญาและ principle ของ Stoic ข้อที่สองเขาบอกว่ามันคือ courage ค่ะ ความกล้าหาญ การที่เราปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสมแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก acting rightly in the face of fear, adversity and uncertainty นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราอาจจะเจอเหตุการณ์ที่มันยากลำบาก ขอให้รู้ค่ะว่านั่นคือส่วนหนึ่งของชีวิต ขอให้เรายืดอกนะคะ เผชิญกับปัญหาเหล่านั้นอย่างตั้งใจ Take action เพื่อแก้ปัญหา ไม่มีหรอกค่ะชีวิตใครที่จะราบเรียบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดทั้งปีทั้งชาติไม่มีทาง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี courage เรามีความกล้าหาญที่จะดีลกับปัญหา heads on นั่นแหละค่ะ จะทำให้เราสามารถหลุดพ้นจากปัญหาเหล่านั้นได้ การทำสิ่งที่ถูกต้องยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง take action ทั้งๆที่กลัว take action ทั้งๆที่ยังไม่มั่นใจว่าจะบรรลุผลหรือไม่ มันคือ courage ค่ะ สิ่งสำคัญมากๆ นั่นคือความกล้าหาญนั่นเองนะคะ นั่นคือข้อที่สอง ใครชอบข้อนี้คีย์เลขสองเข้ามาใน chat box เลยค่ะ แล้วไปต่อกันที่ข้อที่สามเลยนะคะ วันนี้ข้อมูลเราน้อย อาจจะมีเวลาขยี้ข้อมูลได้ไม่มากเท่าไหร่นะคะ ข้อที่สามคือ temperance ค่ะ temperance คือความพอเพียง มันคืออะไรคะ มันคือการ exercise self control ค่ะ การควบคุมตัวเองและการเดินสายกลางในทุกๆมิติของชีวิตนะคะเอ่อพอเพียงคือเพียงพอนะคะ แต่ไม่ใช่หลายคนเข้าใจผิดเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนเหมือนดราม่าที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น ถ้าเราเข้าใจคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ใช่แปลว่าเรารวยไม่ได้ ไม่ใช่แปลว่าเราเลิศไม่ได้ แต่พอเพียงในรูปแบบของเรานะคะ ในสเกลที่เรารับได้ เพราะฉะนั้นมันคือการที่เราเดินสายกลางอย่างเหมาะสมนะคะ บริหารความต้องการ emotion ของเรานะคะ แล้วก็ maintain ความ balance ของเราให้ได้ดีที่สุดนั่นเองนะคะนั่นคือปรัชญา Stoic ข้อสาม ใครชอบคีย์เลขสามเข้ามาใน chat box แล้วไปต่อกันที่ข้อสี่เลยค่ะ ข้อสี่นะคะ Stoic บอกว่า focus on what you can control นะคะหลายครั้งเวลาเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นกับเรา แน่นอนว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ แต่หลายๆสิ่งเราควบคุมได้ แต่คนเราส่วนใหญ่มักจะเป็นยังไงคะโฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ตีอกชกหัว เวียนหัวเสียใจโน่นนี่นั่นถูกไหมคะคำถามค่ะกลับมาตั้งสติใหม่แล้วบอกว่าสิ่งเหล่านั้นคุณ control ได้หรือเปล่า อะไรที่คุณ control ได้กลับไปโฟกัสที่สิ่งนั้นซะนะคะ concentrate your action and attitudes นะคะในสิ่งที่คุณควบคุมได้ไม่ใช่สิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากระทบหรือว่าพฤติกรรมของคนอื่นนั่นเองนะคะ สิ่งที่เราควบคุมได้มีอะไรบ้างนะคะ asking for help ค่ะ ขอความช่วยเหลือ trying new things นะ ลองทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อเพิ่มเพิ่มพูนประสบการณ์นะคะ spend time with nature นะคะทำจิตใจให้สงบนั่งสมาธิ talk to yourself positively นะ remembering the good things นะ always have gratitude ค่ะ บี เอ็น ไอ สอนเสมอว่าขอให้เราขอบคุณขอบคุณแล้วก็ขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน เพราะว่านั่นคือยอดเยี่ยมมากๆ แล้วการที่เรามี gratitude จะเป็นการสร้างพลังที่ดีที่สุดให้กับเราให้เราเดินหน้าต่อ ไม่ว่าเราเจอเหตุการณ์ที่ยากลำบากแค่ไหนลองคิดดูว่าเราโชคดีแค่ไหนที่เรามาอยู่ในจุดณปัจจุบัน จากนี้ไปตอนนี้เรากำลังอาจจะเผชิญภาวะลำบากไม่เป็นไรขอให้เราขอบคุณสิ่งที่ธรรมชาติและจักรวาลจัดสรรให้คุณจนถึงหน้าจนถึงช่วงนี้ และจะทำให้คุณมีพลังที่จะเดินหน้าต่อ อย่ามัวแต่ตีหกชกหัว แล้วไม่ take action อะไร อย่างนั้นเรียกว่าคุณไม่ take control of yourself นั่นเอง ข้อที่สี่ ใครชอบคีย์เลขสี่เข้ามารัวๆเลยค่ะ คีย์เลขสี่เข้ามารัวๆเลยนะคะ แล้วไปต่อกันที่ข้อที่ห้าค่ะ ไปต่อกันที่ข้อที่ ห้า เลยนะคะ now ค่ะ um, mindfulness and presence นะ การมีสติอยู่กับปัจจุบันค่ะนะ เมื่อวานคืออดีต พรุ่งนี้คืออนาคต สิ่งที่เรามีอย่างเดียวคือ present present ก็คือปัจจุบัน ซึ่งคำว่า present มันมีความหมายอีกอันนึงแปลว่าของขวัญ นั่นแปลว่าของขวัญที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตของเราคือ moment ในปัจจุบันนี้ อย่าเพิ่งกังวลถึงอนาคต อย่าเพิ่งโหยหาถึงอดีต แต่จงมีสติอยู่กับปัจจุบันแล้วทำปัจจุบันให้ดีที่สุด นั่นคือปรัชญา Stoic ซึ่งจริงๆเหมือนกับปรัชญาทางศาสนาพุทธมากสติค่ะ นั่นคือข้อที่ห้านะ ใครชอบข้อห้าคีย์เลขห้าเข้ามาใน chat box รัวๆเลยค่ะ แล้วไปต่อกันที่ข้อที่หกนะ วันนี้เป็นไวไปไวตรูดเลยนะคะ คอนเทนต์เยอะแต่เนื้อหาเอ่อคอนเทนต์เยอะแล้วก็แต่ว่าเวลาค่อนข้างน้อย ข้อที่หกค่ะ reflection and journaling นะ เขาบอกว่าถ้าจะดีมากๆ ถ้าเราได้มีการทำ self examination คุณลอง reflect ตัวเองค่ะ ว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วเดือนที่แล้วหรือแม้กระทั่งเมื่อวานนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณและการที่คุณดีลกับสิ่งต่างๆ เหล่านั้นด้วย action อะไรบางอย่าง ขอให้คุณ reflect ตัวเองว่ามัน work หรือมันไม่ work แล้ว journal เอาไว้ค่ะ สะท้อนตัวเองอย่างสม่ำเสมอ จดบันทึกการเติบโตการเรียนรู้ของเราไม่แน่นะคะ action ที่เรา take ในวันนี้เมื่ออีก สาม ปี สอง ปีผ่านไป แล้วคุณกลับมาดู action ที่คุณ take คุณจะรู้เลยว่าคุณทำอะไรลงไปนะนะเพราะเมื่อวันหนึ่งที่คุณเติบโตขึ้นคุณจะรู้เลยว่าหลาย ๆ ครั้งนะคะเราอาจจะไม่ได้ take sensible action แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ มันคือ part of life ค่ะ มันคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ และมันคือส่วนหนึ่งของการเติบโตนั่นเอง เพราะนั้นการจดบันทึกและเราได้กลับมาดูย้อนหลัง เมื่อเวลาผ่านไปก็จะช่วยให้เราได้เรียนรู้การเติบโตของเรานั่นเองนะคะ สรุปค่ะหน้าสรุปไม่ทวนแล้วนะคะว่า หก ข้อมีอะไรบ้าง สุดท้ายท้ายสุดกับพี่ปิงหน้าถัดไปค่ะ สุดท้ายท้ายสุดปรัชญา Stoic บอกว่าอันที่จริงแล้ว there is nothing noble in being superior to others. True nobility is being superior to your former self นะคะ ไม่มีประโยชน์ที่คุณจะแข่งขันกับคนอื่นนะคะ แต่สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็คือคุณแข่งขันกับตัวเอง และคุณจงเป็นตัวคุณเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นในทุกทุกวันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง Business Booster Series หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้ประโยชน์นะคะจาก สิบห้า นาทีที่ผ่านมาแล้วนำกลับไปใช้นำไปสอนลูกน้องนำไปสอนทีมของเราค่ะนะคะ เราจะพัฒนาและเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ ใครชอบนะคะ ปรัชญา Stoic ที่วันนี้มาฝากกันที่เลขหนึ่งเลยดูรัวเข้ามาใน chat box เลยนะคะ อยากรู้ว่าใครชอบบ้าง จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่เจงนะคะ ถอดรหัสหนังสือสัปดาห์ละหนึ่งเล่มไม่ง่ายนะคะ ทุกคนรวมทั้งมาสรุปและทำสไลด์ เพื่อที่จะสื่อถึงแก่นของหนังสือแต่ละเล่มให้กับทุกคน เพราะเราตั้งใจที่จะสร้างชุมชน บี เอ็น ไอ เป็นชุมชนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการพัฒนาตัวเองเนาะนะคะ วันนี้สอง สามเก้า เป้าที่พี่เจงเคยตั้งเอาไว้เท่าไหร่คะ ใครจำได้บ้างนะ สามสองศูนย์ ยังไม่ถึงนะคะ เข้าใจว่าวันนี้เป็นวันหยุดเลยเข้ามากันน้อยเนาะนะคะ ถ้าเกิดคุณคิดว่าวันนี้คุณได้เรียนรู้อะไรดีๆค่ะ ท่านที่เป็น เอส ที ค่ะ วี พี President ค่ะ กรุณานำข้อมูลเหล่านี้นะคะ Town Hall ไปบอกกับเพื่อนคุณใน chapter เลยค่ะ เพราะกิจกรรมนี้เป็นสิ่งที่เรามอบให้กับสมาชิกของเราฟรีๆ ตั้งใจทำให้มากๆ โดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆ อยากให้ได้เข้ามารับ mindset กันทุกๆสัปดาห์นะคะ ไหนใครตั้งใจและมี commitment ที่จะสร้างให้ทีม chapter เพื่อนในกลุ่มของคุณใน chapter เข้ามาฟังกันทุกวันจันทร์เช้าเยอะๆ เรามาแสดง commitment ร่วมกัน คุณคีย์บวกหนึ่งเข้ามาใน chat box เลยค่ะ คีย์บวกหนึ่ง action ค่ะคุณ take action และมี commitment กับสิ่งนี้เราจะได้สร้างชุมชนของเรากัน เยี่ยมเลยค่ะ บวกหนึ่งเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายพี่เจงจะมานับแชทค่ะ ว่ามีคนบวกหนึ่งเข้ามากี่คน แล้วเราจะถึง สามสองศูนย์ไหมในสัปดาห์หน้านะคะ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงสไลด์ถัดไปค่ะ วันนี้เราได้เห็นผู้นำมากมายเกิดขึ้นในชุมชนของ บี เอ็น ไอ เราได้เห็นหนองคายเกิดขึ้นดีใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะถึงแม้จะเป็นจังหวัดเล็กแต่เป็นการรวมตัวที่ยิ่งใหญ่ นั่นเป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพว่าถ้าเราตั้งใจทำอะไรปุ๊บมันเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ ตอนนี้เรากำลังหาผู้นำท้องถิ่นหรือผู้นำชุมชนในจังหวัดต่างๆนะที่ยังไม่มี บี เอ็น ไอ นะไม่ว่าจะเป็นนครสวรรค์อุบลราชธานีนะคะ อุบลราชธานีพี่เจงเคยไป form core group เอาไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปสานต่อนะคะท่านใดรู้จักอุบลราชธานีแนะนำเข้ามาให้พี่เจงด้วย อยุธยานครศรีธรรมราชและสุราษฎร์ธานีนะคะ มาช่วยกันสร้างชุมชนแบบนี้กันเถอะค่ะ ให้ครอบคลุมทั่วประเทศของเรา เพราะเราเชื่อว่าทุกครั้งที่เราเปิด chapter เราสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการมากมายสำหรับวันนี้ บี เอ็น ไอ Business Booster Series ขอบคุณที่ติดตามพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ